อย่างที่บอกครับใครยังไม่มีของก็ใช้วิธีแบบให้เขาพ้นเบรกออกไปก่อนนะครับ ตรงนี้เท่ากับ 3.2% ต่อ 29.38 ถ้าได้ได้ 29.38 นะครับถ้าเสียเสีย 3.3% นะครับ เท่ากับ1ต่อ 8.6 นะครับโดยประมาณนะครับ เราก็ดูเอาครับว่าเราจะวางแผนยังไงได้เสียยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ เจอกันทุกวันนะครับ วันนี้เซตก็ปิดบวกไปนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้มีอะไรแปลกนะครับ ก็เขาก็ยังขึ้นไม่สุดนะครับยังขึ้นไปได้อีกนะครับถ้าเขาทะลุ ตรงนี้ครับถ้าเขาทะลุ 1,470 ขึ้นไปได้นะครับ 1,470 1,471 เนี่ยเป้าต่อไปก็อยู่ 1,500 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ว่าเขาจะขึ้นไปได้ไหมเนาะ อันนี้เราก็มาดู 10 แบรนด์นะครับที่มีมูลค่าสูงสุดในประเทศนะครับในประเทศไทยนะครับปี 2024 นะครับ เดี๋ยวไล่จากอันดับ 10 ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาครับ เพราะว่า พอมูลค่าสูงเนี่ยความน่าลงทุนมันก็น่าจะมีถูกไหมฮะ อันนี้ก็แต่แล้วก็เราก็ ดูไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันดีกว่านะครับตามสไตล์เรานะครับ ข่าวก็ ฟังไว้ครับ ตัวแรกครับ IVL นะครับ IVL เนี่ย ก็ เขามาถึง เป้าตรงนี้แล้วนะครับ24นะครับ 24.7 นะครับตรงนี้นะฮะ เป้าแรกนะครับ เขายังไม่มีสัญญาณจะลงอะไรเลยนะครับเนี่ยนะฮะตั้งแต่ที่เรารับกันเข้ามา17นะฮะประมาณ 17.1 นะครับ รับกันมาอยู่ตรงนี้นะครับพอดีเป๊ะๆนะครับ นะฮะ ก็จนถึงตอนนี้ก็ ยังไม่มีสัญญาณจะลงอะไรนะครับเขาก็อาจจะย่อตัวทำฐานแล้วขึ้นต่อหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็เราก็รอดูกันต่อไปนะครับ จะเห็นเขาว่าปันผลดีเหมือนกันนะตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเป้าต่อไปเขาเนี่ย นะครับ ก็ต้องดูนะครับก็คิดว่าถ้าเขาทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับทะลุ26ขึ้นไปได้นะ26.25เนี่ย เป้าต่อไปก็น่าจะอยู่ประมาณ28นะครับ28ถึง 31.5 นะครับเดี๋ยวเราดูเป็น step step ไปนะครับ วันหนึ่งดูหนหนึ่งพอนะครับใครที่รับมาจากข้างล่างแล้วก็ ปล่อยไปครับปล่อย trailing stop ไปนะครับ ใครยังไม่ได้ของนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับใครยังไม่มีของเข้าตรงไหนนะครับ ยังไม่มีสัญญาณลงเลยนะครับเนี่ย ก็มีอยู่2กรณีครับกรณีแรกนะครับ ก็ประมาณแถวๆนี้นะครับ แล้วก็วาง cut loss ไว้ด้วยนะครับ กรณีแรกก็น่าจะอยู่ประมาณ 24.2 นะครับ แล้วก็ cut loss นะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ 23.8 นะครับ เป้าระยะสั้นก็อยู่ที่ 28.5 นะครับ ก็มาดูกันนะครับ ก็เท่ากับ1ต่อ10โดยประมาณนะครับ เสีย1ได้10 ก็ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ 17% นะครับ ถ้าได้ถ้าผิดแผนเราก็จะเสียอยู่ที่ประมาณ 1.65% นะครับ อันนั้นคือ แผนแรกนะครับ ส่วนแผนรับที่2เนี่ย ก็จะรับลึกนะครับ อันนี้เราก็ดูเป็นวันๆไปนะครับ เดี๋ยวเราปรับแผนไปเรื่อยๆนะครับ ว่าทรงเขาจะเป็นยังไงนะแต่เราก็ต้องมีเป้าไว้ก่อนถูกไหมฮะ สำหรับคนที่ยังไม่มีของนะครับ แต่คนที่มีของแล้วก็ที่ เราคุยกันตั้งแต่เทปแรกๆเลยนะครับ ถ้าจำได้ก็ตอนนี้ก็ปล่อยไปนะครับ ปล่อย trailing stop ตามไปแค่นั้นเองครับนะครับ ถ้าเขาจะย่อนะครับ ถ้าเขาจะย่อก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ อยู่แถวๆนี้ครับนะฮะ ไม่ต่ำกว่า 19.3 นะครับ จนถึง 20.4 นะครับจนถึงตอนนั้นก็ประมาณปลายปีพอดีครับนะครับถ้าเขาจะย่อนะครับ แต่อาการจะกลับตัวลงแรงๆนี่ยังไม่เห็นเลยนะครับ ก็สบายใจได้ครับนะครับ ตรงนี้เดี๋ยว ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เรามีแผนไว้แล้วก็สบายใจนะครับ IVL นะครับ ก็จบไปนะครับ IVL ตัวต่อไปนะครับ KTB ครับ อันนี้ผมไล่ตั้งแต่อันดับน้อยไปมากเลยนะครับKTB ทำไม มูลค่าบริษัทเขาอยู่อันดับ 9 นะ ตรงนี้เนี่ย เบื้องต้นเขาก็มีอ่อนแรงลงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้มี ผลอะไรครับ ไม่ได้มีอาการกลับตัวอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ เส้นตรงนี้ทำไมเลื่อนได้ครับแปลกทั้งที่มันควรจะวางอยู่เนี่ยครับ แนวรับเส้น trend line นะครับแถวๆนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย โอ้โหซื้อแล้วไม่ได้เข้ามาดูเลยนะครับ เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้วครับเนี่ย 110% นะครับ จากตอนที่เราคุยกันนะครับ โดยประมาณนะครับร้อยนิดๆนะครับเราอย่าไป ซีเรียสมากนะครับ จาก อ๋อนะครับ จากตัวที่เขาย่อนะครับ จากจุดที่เขาย่อนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ จะมีคนที่รู้ครับ เข้ากันตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ก็คือรับย่อนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงเขา รับที่ 61.8 พอดีเป๊ะเลยครับนะครับ เดี๋ยวขอย่อยเข้าไปนิดนึงนะครับ ว่าทำไมเขาถึง อะไรยังไงกันนะครับ โอเคครับ เข้าใจได้นะครับ ตรงนี้ก็ทำฐานนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะดีดขึ้นไปนะครับ KTB นะครับ ตรงนี้เป็นแนว ต้านอีกจุดหนึ่งนะครับ 21 นะครับ แนวต้านที่ 21 เดี๋ยวผมถอยออกมาดูให้นิดนึงครับ แต่ภาพใหญ่ยังไงเขาก็ขึ้นนะครับ น่าจะขึ้นแบบเยอะครับนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาพ้นตรงนี้ไหมนะครับ ถ้าใครยังไม่มีของนะครับ รอให้เขาประมาณ 21 ก่อนก็ได้นะครับ 21 แล้วก็ค่อยเข้านะครับ แล้วเราก็จะวางคัทลอสไว้นะครับ ถ้าผิดพลาดนะครับ 21 เป้าต่อไปเขา 27.5 นะครับ เป้าต่อไปเขานะครับ ถ้าเขาทะลุขึ้นไปได้นะครับ เราก็มีแผนไว้นะครับ เดี๋ยวผมวางให้นะฮะ เนี่ยครับ อ๋อ อันนี้วีคนะครับ สักครู่นะครับ ไปขอไปที่ day นะครับ แต่นี้นะครับ เราก็วางไว้นะฮะ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับ ว่าจะ ถ้าเป็นไปตามแผนเนี่ย แผนแบบว่าพ้นเบรกแล้วเข้าครับ ก็จะได้เท่าไหร่นะครับ จริงๆตัวนี้เขาก็พ้นแล้วนะครับ พ้นเบรกแรกแล้วนะครับ เบรกแรกเขาน่าจะอยู่ที่ 20ใช่ 20.5 นะครับ จะมาเจอตรงนี้ครับ เบรกที่2 จะเบรกไหมก็ แต่ยังไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะ ไม่มีสัญญาณจะกลับตัวลงเลยนะครับ ใครที่ได้กันมาตั้งแต่เนี่ยครับ คนที่ดูเส้น trend line ก็ จะรับกันตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ 61.8 เป๊ะๆครับนะครับ สวยครับนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ ใครยังไม่มีของก็ใช้วิธีแบบให้เขาพ้นเบรกออกไปก่อนนะครับ แล้วค่อยว่ากันนะฮะ ตรงนี้เท่ากับ 3.2% ต่อ 29.38 ถ้าได้ได้ 29.38 นะครับ ถ้าเสียเสีย 3.3% นะครับ เท่ากับ 1 ต่อ 8.6 นะครับ โดยประมาณนะครับ เราก็ดูเอาครับ ว่าเราจะวางแผนยังไงได้เสียยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวผมขอถอยไปดูระยะไกลอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้โห ระยะไกลนะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่ปีนะครับ แต่ก็หลายปีอยู่นะครับ แต่ระหว่างนี้เขาก็น่าจะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ 47.75 นะครับ ที่ผมเคยตีไว้นะครับ ขั้นต่ำนะครับ นั่นคือขั้นต่ำนะครับ จะด้วย ค่าเงินมันด้อยค่าลงหรืออะไรยังไง ก็จะเรียกว่าอะไรก็ได้ไปด้วยอะไรเราไม่รู้ครับ เราดูกราฟอย่างเดียวนะครับ ก็ต้องมีสักเหตุหนึ่งนะครับ หรือเงินไหลเข้าสถาบันหมดก็ไม่รู้ครับ SME ตายหมดนะครับ เป็น K-shape นะครับ K-shape นะฮะ K-shape ก็หลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้วนะครับ ก็คือเศรษฐกิจที่แบบ คนจนก็จนลง คนชั้นกลางก็กลายเป็นคน ลำบากไปนะครับ คนรวยก็รวยจนจะแย่นะครับเขาเรียก K-shape นะครับ มัน ก็ประมาณนั้นนะฮะ ไม่มันจะไม่ค่อยมีคนตรงกลางแล้วนะครับ ในอนาคตนะครับ ก็อันนั้นต้องไปดูเรื่องเศรษฐศาสตร์เนาะเศรษฐศาสตร์การเงินอะไรพวกนี้ฮะนะ ก็ เดี๋ยว ตัวต่อไปครับ KBank นะครับ KBank ได้อันดับ 8 นะครับ KBank เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเพิ่งได้ รางวัลอะไรมาเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะได้ ไปอนุญาตให้เป็น Custody Service นะครับ ก็คือ ให้บริการรับฝากสินทรัพย์ดิจิตอลได้นะครับ หมายถึงระบบ รักษาความปลอดภัยทางด้านเทคโนโลยีของเขาสูงมากจนได้รับการการันตีอะไรเงี้ยนะครับ ได้รับอนุญาต นะครับ เป็นรายแรกหรือเปล่า นะครับ รายแรกในไทยครับ ใช่ใช่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ไม่ได้เชียร์อะไรนะครับ เพราะเราก็ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเขาอยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้นะครับ <coughs> เป้าต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเป้าต่อไปเขาก่อนนะครับ เนี่ยครับรอพ้นใครยังไม่มีครับรอพ้นเบรกตัวนี้เข้าได้เลยเนี่ย แล้วก็วาง stop loss ด้วยนะครับเข้าที่161นะครับ ก็วางอย่าลืมวาง cut loss ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าตลาดหลอกเราได้เสมอนะครับ ทฤษฎีเราก็มีไว้เป็นแนวทางครับ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราต้องทำอะไรยังไงตอนไหนนะครับ พอๆกันเลยครับ นะฮะ เดี๋ยวผมขอดูอีกที นะครับ เอาใกล้ๆก่อนไหมฮะ นะฮะ ตรงนี้นะครับ 184.5 นะครับ ถ้าเขาพ้นเบรก ตรงนี้ไปได้นะครับ จะมีอยู่สองจุดนะครับ176ก็จะเป็น step step ไปแต่เราก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับ มันจะขึ้นจะลงเล็กๆน้อยๆก็อย่าไปซีเรียสมันนะครับ ถ้าตราบใดที่เขายังมีเทรนขึ้นอยู่ก็ปล่อยไปนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวขอกลับเข้าไปดู time frame day อีกทีนึงนะฮะ ตรงนี้ บางทีก็ต้องย่อยนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดพิจารณาอีกจุดหนึ่งนะครับ บางคนอาจจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ แถวๆนี้ครับนะครับ152แล้วก็วาง cut loss ไว้ที่147ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่แผนเลยนะครับ ว่าใคร จะวางแผนแบบไหนนะครับ มันมีวิธีเข้าหลายแบบนะครับ เราก็ดูเอานะครับ ว่าเรา พร้อมเสี่ยงแค่ไหนพร้อมได้แค่ไหนพร้อมเสียแค่ไหนนะครับ ก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขายังไม่มีสัญญาณลงอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ เขาจะหลอกเราหรือเปล่านะครับ แล้วผมเข้าไปดูให้นะครับ สมาชิกที่บ้านก็ไม่รู้จะอยากคุยอะไรด้วยตลอดนะครับจะได้ยินเสียงนะครับ <laughs> เขาจะส่งเสียงทักทายห้องห้างห้องห้างอะไรกันว่าไปนะ ก็ตรงนี้ครับ หรือจะรอพ้นเส้น trend line ตรงนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ154นะฮะ เลือกเอาเลยครับนะครับ อยู่ที่ว่าเราพร้อมเสียแค่ไหนพร้อมได้แค่ไหนนะครับ ถ้าได้ได้เท่าไหร่เสียเท่าไหร่ใช่ไหมครับไปดูให้ครับนะครับ เสีย 2.6% นะครับ ถ้าเป็นไปตามเป้านะครับ แต่มันก็ไม่ได้ ตามเป้าทุกตัวนะครับ ถ้าส่วนใหญ่สมมติว่า 5 เสียไปสัก 3 ได้ 7 ตัวเสีย 3 ตัวมันก็คุ้มแล้วนะครับ เพราะเวลาเสียเราเสียนิดเดียวครับ เวลาได้เราได้เยอะนะครับ อย่างเงี้ยครับ เวลาเสียเราเสีย 2.6% ได้ 21.7 นะครับ โดยประมาณนะครับ เท่ากับ 1.8% 1.82 นะครับ โดยประมาณก็คุ้มอยู่นะครับ เราก็ต้องวางไว้นะครับ ทุกครั้งอะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเราต้องคิดเรื่องเสียก่อนนะครับ ว่าเราจะเสียได้แค่ไหนนะครับ นะฮะ เสียได้แค่ไหน อยากได้มันอยากได้ อย่างที่เคยบอกครับ 100 ล้านพันล้านก็ไม่เคยพอนะครับ อยากได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ว่า เราต้องคิดเรื่องเสียก่อนนะครับ ตัวต่อไปครับ CRC นะครับ ก่อนหน้านี้ลืมพูดตัวที่ 4 นะครับ เป็นข้าวหอมนะครับ บริษัทข้าวหอมเป็นเหล้านะครับ ผม ไม่ได้ดูให้นะครับ ผมไม่รู้จะดูยังไงนะครับ ขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับ อันดับที่ไม่ใช่อันดับที่ 4 อันดับที่ 7 นะครับ อันดับที่ 7 มูลค่าบริษัทนะครับ ก็ ข้ามไปเลยนะครับข้าวหอมนะครับ ตอนนี้มาอันดับ 6 เลยครับ CRC ครับ Central Retail นะครับ Central Retail นะครับ ตรงนี้ ก็ขึ้นสวยอยู่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอดูนิดหนึ่งนะครับว่ายังไงนะครับ แปลกๆนะครับ ยังไม่พ้นเบรกนะครับ ยังไม่พ้นเบรกนะครับ ยังไม่พ้นเส้นตรงนี้ครับ ยังไม่พ้นยอดเดิมนะครับ ก็ จะบอกว่ายังไงดีนะครับ ก็ ถ้าใจเย็นรอได้ก็รอนะครับ รอให้เขาหลุดเส้นยอดเดิมนี้ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้าก็ได้นะครับ แต่ถ้าสำหรับ sniper เนี่ย sniper ขาสั้นชอบซอยสั้นเขาเรียกอะไรนะ เล่นไม้สั้นๆนะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้ยังไม่เห็นจุด ที่ดีเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเขาจะขึ้นไปก็ขึ้นไปนะครับ เป็นผมผมก็ยังไม่เข้าครับ ก็ หรือนะครับ ถ้าใครอยากเสี่ยงเข้าก็ได้นะครับ ประมาณแถวๆนี้ครับ 31.25 นะครับ แล้วก็วาง คัดลอสไว้ที่ 30.25 ก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่เห็น สัญญาณอะไรนะครับ พอเขาขึ้นมาแล้วฮะแล้วเราก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับ ตรงนี้เหมือนชนหลายหนเลยนะครับสองหน 33.75 นะครับ เดี๋ยวผมดูภาพใหญ่ดีกว่านะฮะ ตรงนี้เขาพ้น อันนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ใช่สายกระโดดเกาะรถนะครับ สายวางยาวๆ เดี๋ยวรอประมาณปลายปีก็ได้นะครับ ประมาณปลายปีดูว่าเขาจะย่อมารับเราไหมนะครับ ถ้าไม่รับก็ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยไปนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ใครอยากจะเสี่ยงแบบฉันรักเซ็นทรัลมาก ฉันก็กระโดดใส่ตรงนี้ได้นะครับ 31.25 กับ 32.25 เนี่ยครับ ก็ ลองดูนะครับ แล้วก็วาง cut loss ไว้นะครับ เป้าใหญ่เขานะครับ เป้าใหญ่ใช่ไหมครับ จริงๆมันก็ดูได้นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมอยากให้เขาย่อลงครับ อยากให้เขาย่อลงหน่อย ผมจะได้ตีเป้าที่ค่อนข้างชัดเจนกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมเห็นอะไรสัญญาณชัดเจนมากกว่านี้ก่อนดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับ จะได้แบบดูกันชัดๆไปเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผมคลิปนี้เดี๋ยวขอต่อตอน2นะครับ พอดีมันยาวมากเลยครับ วิเคราะห์ ก็พยายามวิเคราะห์ให้เท่าที่จะทำได้ในเวลาที่จำกัดนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปต่อตอน2นะครับ ยังไงตอนนี้ตอนที่1ก็ ขอติดไว้ก่อนตอน2ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดหุ้นต้นน้ำหุ้นดีๆ หรือจุดเข้าจุดออกที่ น่าสนใจนะครับ ที่เราดูแล้วว่า มีความเป็นไปได้นะครับ แล้วก็เราก็รองรับความเสี่ยงของเราด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับไงเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ